สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับเราอู่ต่อรถยกช่างรุ่งชัยภูมินะครับ อู่ต่อรถยกนะครับที่ลูกค้าให้ความสำคัญ นะครับ ซึ่งพูดได้ว่าเป็นอู่ต่อรถยกที่เยอะที่สุดในประเทศไทยก็ได้ว่าได้นะนะครับ วันนี้จะให้มาดูรถวีโก้ลูกค้านำเข้ามาจากจังหวัดอุดรธานีนะครับ เป็นวีโก้แคปเอาชุดยกช่างรุ่งใส่นะครับ ซึ่งชุดยกของเรา จากหลายคลิปเราก็พูดความมาตรฐานไปแล้วว่ามีอะไรให้บ้างให้บ้างนะครับ ชุดนี้ก็ประกอบไปด้วยวินใหม่ หนึ่งหมื่นสองพัน ปอนด์นะครับ ก็ นกหวีดที่ติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลยลอกทดลอกทดก็เป็นตะขอเห็นไหมครับ เป็นตะขอ นะ แล้วก็อุปกรณ์ช้อนล้อ อุปกรณ์เกี่ยวซากแทงแหนบนะครับ ซึ่งหางเราก็ได้มาตรฐานนะครับ เราได้ได้ได้เก็บข้อมูลเก่าๆของลูกค้าเพื่อนำมาแก้ไขปัญหา ของเราเพื่อมีการพัฒนาอยู่เรื่อยๆนะครับ เราพัฒนาทุกอย่างนะครับ คันนี้อ่าก็วันนี้ก็เช้าๆก็จะนำรถส่งลูกค้าที่จังหวัดอุดรนะครับ ลูกค้าให้นำส่ง นะ ก็ไม่มีอะไรมากครับ วันนี้ก็จะพูดถึงรวมๆว่ามันสวยนะครับ สีถูกใจเจ้าของคนคนทำนะครับ ถูกใจเจ้าของรถแล้วก็ถูกใจคนทำด้วยนะ คนทำก็ชอบสีนี้แหละนะครับ วันนี้เราดู วิธีเอาหางขึ้นหางลง แล้วก็หางเนี่ย จะล็อกแน่นมากเลย นะครับ พอเรากดหางขึ้นใช่ไหมครับมันก็จะมีที่ล็อก ของเราก็จะมีที่ล็อก ซึ่งแน่นมากครับแน่นมากลูกค้านะครับ แบบว่าเราขี่ขี่ไปเนี่ยมันจะไม่ถอยมันจะหางมันจะไม่ไม่เสียความมั่นคง ไม่เสียความเชื่อมั่นนะครับ เวลาลงก็ลงง่ายๆครับ สังเกตได้ว่ามันจะต้องโดนนะธรรมดาเพื่อจะต้องหักเหก้านหางลงไป นะครับเอาลงเสร็จเราก็จะใช้ประมาณไหนเราก็ดึงออกมา เห็นไหมครับ ง่ายๆครับ ของเราผลิตเพื่อตอบโจทย์ลูกค้าอยู่แล้วนะครับ เหล็กแน่นๆนะเหล็กแน่นๆเลย นะครับ มาฝากนะครับกดติดตามทางนะครับช่อง YouTube ของเราอู่ต่อรถยกช่างรุ่งชัยภูมินะครับ แล้วก็ติดตามทาง Facebook นะครับ อู่ช่างรุ่งรถยกรถไฟชัยภูมินะครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด เก้า เก้า ศูนย์ สอง เก้า แปด หก หนึ่งนะครับ ฝากกด ไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ